สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crazy Dial Channel นะครับ
ครับ
วันนี้เป็นเทปแห่งความสนุกอีกหนึ่งเทป
ครับ
ก็คือเราจะมาเล่นเกมกันนะครับนิวโจทย์มันคือถ้าเรามีเงิน 300,000 เลือกนาฬิกาผู้ชายแข่งกัน
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
มีเวลา present 1 นาทีต่อ 1 เรือน เราจะเลือกกันคนละ 3 เรือน
คนละ3เรือนนะครับ
ครับ แล้วผัดกันไม่ได้ละ
แต่ว่าเนื่องจากเราเคยเล่นแบบนี้มาก่อน
แอบดู
แล้วพี่ต้นน่ะก็พูดวกวนยืดเยื้อ วันนี้เราก็เลยมีกระดิ่งนี้
จับเวลา
ครบ1 นาทีผมกดรัวเลยปิ้ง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 
ได้ได้ได้
ไม่ให้เสียงพี่เข้าเลย
ได้ได้ได้
ได้นะ ยอมนะ
ยอม
นี้ยอมได้
<laughs> ได้
มา
เทปที่แล้วนิวเริ่มก่อน
อันนี้เรื่องหนึ่งงบ 100,000 เดือนแรกมาเลย
มา
Longines Conquest 2024 ที่เป็นสายยางนะครับ
เทปนี้พี่เริ่มก่อน
โอ้นี่คุณเสียสละ
ไม่อะเริ่มก่อนได้เปรียบ
<laughs> มาผมยอมผมคุณเริ่มเลย
<laughs> ผมเริ่มเลยนะครับ
เริ่มแล้วนะ
ครับ
เริ่มเลยนะพร้อมยังเนี่ย
ครับ พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะ
ครับ
ไม่เริ่มตั้งแต่ที่ผมถามเริ่มแล้วนะ ทีแล้วนี่หมดไป10
<laughs>
วิแล้ว
โอเคเริ่ม
มา
มาตัวแรกที่ผมเลือกนะครับก็คือ Longines นะครับ Pilot Majestic
โอ้
ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 170,000 ผมเลือกตัวที่เป็นไทเทเนียมเหตุผลเพราะว่า1เลยนะครับตัวฟังก์ชันเนี่ยกินขาดเป็นนาฬิกาที่คุ้มค่าสายหนังใส่ง่ายขอบหมุนสบาย grip ดีที่สุดในโลกแล้วก็ตัวไทเทเนียมเนี่ยเท่าที่ผมรู้เข้าไทยมีไม่กี่เรือน
ครับ
แค่ความได้ง่ายได้ยากก็กินขาดแล้ว
โอ้อันนี้คือเอาเรื่องนี้มา
เอาแน่นอน
แล้วคุณมั่นใจแค่ไหนเอางบแสนกว่าบาททั้งนั้นที่เขาให้300,000นะ
มั่นใจก็เป็นหนึ่งในตัวที่ผมอยากได้ส่วนตัวด้วย
วันนี้เราวัดกันรอบต่อรอบนะ
เฮ้ยผมมั่นใจเลย Pilot Majestic
นี่ คุณจะโกงผมอีกวะเนี่ยเอามาขมวดรวมกันแล้วบอกตัวเองชนะลอยๆ
ไม่โกง
ไม่โกงนะโอเค
ครับชัวร์ครับตัวนี้ Pilot Majestic จาก Longines ครับราคาอยู่ที่ 177,500 บาทครับ
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ หมดเวลาพอดีประมาณนี้
ได้ต่อไปตาคุณละ
เรือนที่สองของผมนะ
เอาเลย
คุณกดไหมกดเริ่มไหม
เดี๋ยวรอเลยรอเลยรอเลย <laughs> รอเลยมาเลย
ผมพร้อมแล้ว
เริ่ม
ของผมนะครับ Omega Speedmaster Moon Watch ราคา 295,000 บอกเลยว่า
งามไส้
เกือบจะเต็มแม็ก 300,000 และ Omega นี่ไม่ต้องพูดเยอะเมื่อกี้เขาพูดเรื่องฟังก์ชันใช่ไหมครับฟังก์ชันนี้คุณดู chronograph ผมบอกก่อนเลยว่าคนละเรื่อง chronograph กับแบบทำอะไรได้บ้างนะ
ฮะ
เมื่อกี้
เป็น Pilot ฮะ
โอ้แค่นั้น
Pilot Majestic
นี่ของผมวง chronograph 3 วงเต็มจับเวลาหยุดเวลา reset มีขอบอีกโอ้โห รับรองว่ากินขาด กักเลือดจะกักเลือดจะ
อยากพูดไม่ได้
ผมหมดเวลาแล้วเหลืออีก9 วิคุณมีอะไรไหมผมยก9 วินี้ให้คุณเอาไหม
อุ้ย ไม่มีกดเลย คือเรือนที่สองผมจะเลือก
เรือน
Omega ไง เดี๋ยวเอาใหม่หาใหม่ก่อน
โอ้ย นี่คุณเปิดก่อนนี่คุณยังโดนขนาดนี้เหรอเนี่ย
เดี๋ยวหาใหม่ก่อน
เอาละสิ
ความบันเทิงก็ไม่เจือนแล้ว
มาเริ่มตัวที่สองคุณพร้อมยังตัวที่สอง
พร้อมแล้วครับ
ผมพร้อมแล้ว
ผมเริ่มก่อน
ห้ามแอบดูนะ
ไม่แอบดู
สะท้อนกระจกปะเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีนะ
โอเคพร้อม
<laughs> โอเคเดี๋ยวก่อนเริ่มให้สัญญาณ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมนับ1 2 3แล้วกดกิ้งคุณเริ่มเลยนะ1
ครับ
2 3
ครับตัวที่2ของผมนะครับ Rado Two Square Open Heart ครับ
โอ
ตัว้นี้คือตัวที่ผมไปทำเทปที่เซ็นทรัลลาดพร้าว เป็นตัว high-tech ceramic แล้วก็หน้าปัดที่ผมบอกว่าตอนนั้นที่ดูนะรีวิวนาฬิกานะครับมันจะมีขอบทองที่ตัว skeleton แล้วมันจะสวยแบบสวยกว่าเดิมเยอะมากอันนี้คือเปิดรูปให้ดู
เอา skeleton มาสู้
เอาแน่นอนคือ1เลยผมชอบนาฬิกา skeleton 2เลยตัวนี้เป็นไซส์38มิลเป็นยูนิเซ็กที่ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงแต่ว่าถ้าผมเลือกเรือนนี้มาผมกับแฟนใส่ด้วยกันได้
โอ้มา play safe อีกแล้ว
สามก็คือนาฬิกาเป็น high-tech ceramic ครับหมดปัญหาเรื่องรอยขีดข่วนใส่ง่ายใส่สบายบานพับเป็น
โอ้
butterfly
หมดเวลายังครับโอ้โหเลี้ยงเยอะเลย
เรื่องสุดท้ายก็คือราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนต้นๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเรือนนี้ตรงตามเงื่อนไขถูกกติกาแน่นอน
แสนต้นแสนเท่าไหร่
119,000 นะ
โอ้โห
กดได้เลยฮะ
โอเค สูสีเหมือนกันนะอาจจะ
ยัง ไงอย่าบอกว่ายังบอกว่าเลือกมาเหมือนกัน
คนละมุม ไม่ใช่ <laughs> ฟังแล้วสูสีเหมือนกันโอ้โหวันนี้คุณ present ดีมากเลยอะ
เฮ้ยผมก็แบบ
ทำให้ผมรู้สึกกดดันในเรือนีที่สองเลยอะ
ร วิวนาฬิกามาหลายเรือนผมก็ต้องแบบมีความรู้มาบ้าง
มาผมพร้อมแล้ว
พร้อมนะครับ1 2
เรือนที่2ของผมนะครับเป็น Tudor Black Bay Bronze ตัวนี้ครับต้องบอกว่าถ้าคุณเบื่อนาฬิกาที่เป็นโลหะคุณอยากจะเปลี่ยนวัสดุของนาฬิกาเรือนนี้ตอบโจทย์มันเป็นบรอนซ์ครับให้สีคล้าย
นั่นไง
pink gold มากเพราะว่าผมมี1เรือนใส่แล้วให้ความรู้สึกแตกต่างจากนาฬิกา luxury ที่เป็น steel แล้วลักษณะแบรนด์ลูกของ Rolex ใช่ไหม Tudor ก็ได้ความเป็น Rolex มาแบบเต็มๆความหนักความมีน้ำหนักความดูหรูหราเนี่ย Tudor Black Bay Bronze น่ะถ้าคนที่เบื่อนาฬิกาสายโลหะแล้วตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนผมแนะนำให้เป็นของขวัญในราคา 185,600 ผมบอกเลยว่าห่างจากงบ 300,000 เยอะแต่ว่าคุณภาพอะเกิน 300,000
หมด หมด
ผมพอดี
หมดหมด
โกงไปหลายวิด้วยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เดือนที่2ผมแน่นอนวัสดุกินขาด
หมด หมด ผมมั่นใจของผมกินขาดอะไรของผมไม่ high-tech ceramic แหม
ผมเอาความคลาสสิกเข้าสู้
หน้าปัด skeleton คุณนี่เอะอะไปทางวินเทจอย่างเดียว
นี่ เพราะคนมันชอบ โอเคมา
<laughs> มา เรือนที่3ครับ
เรือนสุดท้ายแล้ว ผมถามตรงนี้เลยคุณพร้อมหรือยัง
ผมพร้อมอยู่แล้ว
ไม่ใช่ผมถามว่าคุณพร้อมจะเดินผมเชือดหรือยัง
เฮ้ย ผมว่าเรือนที่3ของผมเนี่ยก็เป็นเรือนที่มีความนิยมสูง แล้วก็อยู่ในใจใครหลายคน
นี่ช่วยแคปคำพูดนี้ไว้มีความนิยมสูง
แต่มันมีอยู่ประเด็นเดียวตรงที่ว่าน้อยคนนักที่จะยอมซื้อราคาเต็ม <laughs> แต่มันสวยเดี๋ยวนี้มันสวย
<laughs> มาดูมุมมองของคุณหน่อยเรื่องสุดท้ายแล้วใส่มาเต็มๆนะเรื่องสุดท้ายแล้วอะ
อ่ะ แน่นอน
ไม่งั้นนี่ตอนแพ้ขาดมันจ่อยเลยนะไม่
เรือนนี้แม่งเจ๋ง
มีแรงจะทำอะไรเลยนะ
อ่ะลองเลย
นั่งซึมๆไหลตกอย่างเงี้ยพนักงานงงหมดเลยนะพร้อมยัง
<laughs> ไม่หรอก ลองเดี๋ยวถ้าแพ้นี่ขับกลับถูกใช่ไหมบ้านเนี่ย
ผม autopilot ไปแบบเพลินๆมาพร้อมยังคุณพร้อมยังผมจะกดแล้วนะ 1 2
โอเคพร้อมครับ ครับ เรือนที่3ของผมนะครับเป็น TAG Heuer Monaco ครับ
โอ้โหของดีของดี
เป็นไง รุ่นโมนาโคเนี่ยเป็นรุ่นที่เป็นเอกลักษณ์มากๆและเป็นตัวท็อปของ TAG ก็คือประมาณอยู่บนข้อมือใครก็รู้ว่าเป็น TAG Monaco อ่ะเรือนนี้ประมาณ 200,000 กว่าบาทราคาอาจจะสูงนิดนึงสำหรับนาฬิกา TAG แต่ว่าเป็น iconic ของ TAG เลย
นี่เป็นเรือนหนึ่งที่ผมอยากได้ของแท็ก
เป็นเรือนที่ผมอยากได้เช่นกันแล้วก็สเปคก็เป็น chronograph นั่นแหละครับสายหนังหรูหราใส่ได้ในทุกโอกาส
ใช้ได้ใช้ได้
ขนาดนะครับ 39 มิลเป็นยูนิเซ็กไซส์มาตรฐานสากลพิมพ์นิยมที่สุด
ครับ คุณ play safe เขาให้เลือกให้ผู้ชาย
เอางี้ละกัน3เรือนที่เลือกมาผมชอบหมดเลย <laughs> อยากได้หมดทุกอันเลย
เอ้าเหลือเวลาอีก7วิคุณยังไงหมดแล้วพอแล้วแค่นี้พอแล้ว
หมดแล้วพอแล้วพอแล้ว happy แล้ว
กดเลย
โอเค
เฮ้ยเรือนนี้ผมยอมรับนะคุณเลือกมาดี
คุณต้องยอมรับตั้งแต่เทปผู้หญิงยันมาเทปผู้ชายเนี่ยผมชนะขาดอยู่แล้ว
โอ้โหเทปผู้ชายยังไม่ทันจบเลยแล้ว2เรือนแรกอ่ะคุณก็ไม่ได้ขี่ผมเท่าไหร่นะ
<laughs> มา
เฮ้ยเรือนนี้ดีเรือนนี้ดีผมชอบเลย
พร้อมยังอ่ะ เรือนที่3ของคุณพร้อมยัง
ผมพร้อมตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามาในออฟฟิศและเรื่องเรือนที่3เนี่ยตั้งแต่3ชั่วโมงที่แล้วที่ผมมาถึงเนี่ย
ไม่เอา Rolex Vintage มาใช้นะไม่เอานะเขาเรียกไม้ตายนะอันนั้น
เฮ้ย คุณมาดักคออะไรหรือเปล่า
ไม่เอา <laughs> ไม่เอาไม่เอาแบบนี้นะ
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ผมว่ามาแน่นอนเลย <laughs> Rolex Vintage
มาดูกันเลยดีกว่าคุณพร้อมยังคุณพร้อมคุณกด
อ่ะ พร้อม1 2เริ่ม
เรือนที่3ของผมนะครับยังไม่แถลงอะไรมาก1นาทีเนี่ยผมทิ้งไว้ยาวๆนี่คือเรือนที่จะทำให้ผมชนะคุณขาดผมเลือกมา Rolex Submariner Date 16610 ตัวขอบฟิล์มนะณวันนี้ราคา
อ่ ฮะ
resale เนี่ยอยู่ไม่เกิน 300,000 ไม่ข้าม 300,000 คุณได้ Rolex Submarine ที่คนทั่วโลกเขาใส่กัน
<laughs>
I am God.
นี่ผมทิ้งเวลาให้คุณแล้วนะ
คือเอาจริงๆคุณเอาเรือนตัวเองที่โพสต์ขายแล้วขายไม่ออกมาพูดหรือเปล่าวะ
ไม่ ของผมไม่มีใบนี่ผมพูดถึงราคา 300,000 มีใบเต็มแม็ก
อ๋อของใบครบ
เรือนเนี้ยถ้าคุณเก็บไว้ให้เป็นมรดกลูกหลานนะวันหน้า
มันจะพัง
มัน
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ราคามันจะเกินนี้แน่นอน
โอเค
แล้วผมจะไม่พูดเยอะเรือนเนี้ยจะทำให้ผมชนะคุณแบบขาดลอยสู่นี่ครบพอดีเลย1นาทีโอเค
<laughs>
ผมกดให้ด้วย
ใจร้ายมากเอา Rolex Vintage
ผมพูดยืดยืดไม่อยากจะแบบชนะคุณเยอะไง
คือมันไม่มีไง AP Vintage 300,000 <laughs> ไม่รู้จะมามุมไหน
นี่คือ3เรื่องของผมคุณมองยังไง
ครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตทวนของผมก่อนอยากให้แฟนรายการคนตัดสินนะครับจริงๆเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่ากติกาแรกเริ่มเลยที่เราคุยกันไว้ก็คือ
ครับ ครับ ฮะ
300,000 บาทจาก Price List อันนี้ก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้อะแต่ก็หยวนหยวนให้นะเพราะเทปผู้หญิงแพ้มาแล้วครั้งนี้เราก็อ่อยให้หน่อย
คุ ณคิดดีๆ ไม่คุณโคตรโมเม
นะ
และที่สำคัญ
<laughs>
price list ของผมมันถูกกว่า 300,000 คุณลืมเปล่า
เออจริง
ไอ้ปัจจุบันน่ะที่มันแพงๆมันคือราคา resale
<laughs>
price list ผมมันถูกกว่าอยู่แล้ว
เออว่ะ Rolex มันไม่ถูกนี่ว่ะ
ใช่เดี๋ยวทีมงานช่วยเอารูปขึ้นแบบเอาใหญ่เลยนะบังหน้าเราสองคนเลยนะแล้วคุณดูว่าในรอบแรกอ่ะคุณอยากจะซื้ออะไรมากกว่ากันในงบ 300,000
Pilot Majestic ครับ
Omega ชนะขาดครับ
ที่สองผมนะครับเป็น Tudor นะครับเฮ้ยไม่ใช่
เนี่ยดูดิคนจะแพ้สมองเขาเบลอไปหมดเนี่ยคุณยังใจฝักใฝ่มาทางของผม
คุณดูของ เฮ้ย เรือนที่สองของผมเป็น Rado Two Square Open Heart ครับตัวใหม่ที่ไปรีวิวที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
นี่เรือนที่2ของผมเป็น Tudor Black Bay Bronze ถ้าคุณอยากได้วัสดุที่มันนอกเหนือจากนาฬิกาในตลาดอ่ะนี่คือวัสดุบรอนซ์
ไฮเทคเซรามิก
เฮ้ย
ทนรอยขีดข่วนไม่แพ้
อันนี้ วินเทจเป็นบรอนซ์สีคล้าย rose gold น้ำหนักได้รับรองว่า
หน้าปัด skeleton
โอ้โหคุณอย่ามาข้างๆคูๆจะชนะผม
และ ที่สำคัญเลยนะหลังเปลือย
สะอึกตรงนี้แหละ
<laughs>
สะอึกตรงหลังเปลือยนี่แหละอ่ะเราข้ามไปตัวที่3กันเลยเลย
โอเค ตัวที่สามเอาหาย
มาตัวที่3
ตัวที่สามเป็น Iconic ครับของทาง TAG เป็น TAG รุ่นโมนาโคครับ
ครับของผมอาจจะไม่ใช่ iconic แต่ถ้าพูดถึง Rolex ไม่มีใครไม่รู้จัก Submarine ครับนี่ถามทั่วโลกเลยนะถามเด็กเพิ่งเกิดมาน้องรู้จัก Submarine โอ้ย Submarine เงี้ย
เรือดำน้ำมาเหรอ
อ่ะในเรื่องขิงเราพอแค่นี้
อ่ะ ตรงนี้นะครับอยากถามความเห็นนิว
ครับ ครับ
ใน3ตัวสมมติ3ตัวของพี่ที่เลือกมา
ครับ
นิวอยากได้ตัวไหนที่สุด
อยากได้ TAG Monaco ที่สุดนี่คือตัวที่แบบเปิดมาแล้วยอมรับว่าเซอร์ไพรส์ตอนแรกอะผมเปิด Submarine น่ะผมคิดว่าผมจะต้องแบบขาดแล้วหลังกล้องจะต้องแบบโอ้โหแบบชนะอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอพี่ต้นเปิด
ขาดลอย <laughs>
TAG Monaco มารู้สึกว่าเลือกได้ดี ส่วนตัวผมอาจจะแบบชอบวินเทจด้วยแล้ว
เป็นไง ถูก
TAG Monaco อ่ะมันก็แบบเป็น
มันก้ำกึ่งใช่ไหม
ใช่เป็นรูปลักษณ์ที่แบบดูแล้วชอบใช่เป็นลุควินเทจ
ลุควินเทจ ลุควินเทจส่วนพี่นะใน3เรือนที่นิวเลือกมานะน่าจะเป็น
ของผม
Tudor ที่เป็นบรอนซ์เพราะว่าไม่เคยมีนาฬิกาที่เป็นทองแดง
ใช่ วัสดุที่ผมเลือกมาเพราะว่าผมใส่แล้วรู้สึกดีนะรู้สึกแบบแตกต่างจากนาฬิกาที่เราใส่ทั่วไปที่เป็นโลหะมั่งแล้วก็ทองแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ก็ฝากแฟนรายการช่วยตัดสินเหมือนเดิมครับ
เริ่มอยากได้ใช่ไหมตัวที่2ผมก็ชนะใช่ไหม <laughs> โอเคฝากแฟนรายการช่วยแสดงความคิดเห็นอาจจะไม่ต้องขิงกันขนาดเราแต่ถ้าคุณชอบรุ่นอะไรในงบ
ครับ ใช่ครับ ใช่
300,000 อาจจะนอกเหนือแตกต่างไปจากเราก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้
ถ้ามีนาฬิกาอย่างอื่นที่คิดว่าเจ๋งกว่าพวกพี่อีกก็จัดกันมา
ครับ โอ้โห
เราเองก็อยากเปิดโลกเหมือนกัน
ช่วยซ้ำตอนที่แบบเจ๋งกว่าพวกพี่ได้ไหมหน้าเขาดูแบบพาวอ่ะ
ไม่เราก็ว่าเราเลือกมาดีแล้วนะ
<laughs> คุณมั่นใจใช่ไหมที่คุณเลือก
เราก็ทำการบ้านมาดีแล้วครับ
โอเค
ยังไงฝากเทปนี้ด้วยนะครับฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม
ครับ ครับ ครับ
Crazy Dial ด้วยครับ
ครับ
ผมกับนิวก็ขออนุญาตลาเท่านี้นะครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ